สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตแปลงเพาะเชื้อเห็ดเยื่อไผ่นะคะ จากรอบที่แล้วนะคะ เราเ, เจอปัญหานะคะ เพราะว่า ฝนตกหนักแล้วก็ติดต่อกันหลายวันนะคะ ซึ่งก็ทำให้น้ำ ขังบริเวณพื้นที่เนี้ยโดยรอบทั้งหมดนะคะ รอบนี้เราก็เลยแก้ไขปัญหานะคะ ในการขุดร่องระบายน้ำแบบนี้รอบแปลงนะคะ ขุดร่องแบบนี้นะคะ เพื่อเพื่อระบายน้ำฝนนะคะ จาก ความชื้นที่สะสมอยู่ในแปลงเยอะนะคะ วันนี้เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ เราเอา เขาเรียกว่า มะพร้าวกากมะพร้าวเปลือกมะพร้าวสับหยาบแบบนี้นะคะ โรยคลุมหน้าแปลงทั้งหมด นะคะ แล้วก็เพื่อให้มันมีเขาเรียกว่ามีช่องระบายความชื้นนะคะ แล้วก็ เอาขี้กบใสแบบนี้นะคะ แช่น้ำนะคะ แช่น้ำแล้วก็ เขาเรียกว่าบิดให้หมาดนะคะ คลุม หน้าแปลงอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาเชื้อชุดใหม่แบบนี้นะคะ ลงลงวางหักแบ่งลงวางเป็นก้อนๆเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ แล้วก็ จากนั้นเราก็เอา เขาเรียกว่าเอาขี้กบใสเนี่ยนะคะ มาวาง มาวาง คลุมโดยเปิดหน้าก้อนหน้าก้อนเห็ดเอาไว้นะคะ เราไม่คลุมคลุมหน้าก้อนแบบนี้ เปิดลักษณะนี้นะคะ เราก็จะวางโรยตามช่องแบบนี้นะคะ โดยเปิดหน้าก้อนไว้ แบบนี้นะคะ เพื่อให้เชื้อเนี่ยเขาเดิน ฟูเขาเรียกว่าเดิน กระจายทั่ว ถึง นะคะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาการระบายความชื้น ใน แปลง เห็ดเยื่อไผ่ของเรานะคะ แล้วเราก็จะไม่ไม่ได้รดน้ำเขาเพิ่มนะคะ เพราะว่า ข้างล่างเนี่ยนะคะ มันจะมีความชื้นที่สะสมอยู่เยอะ แบบนี้นะคะ เราก็เลยให้เขาอ่ะ เขาเรียกว่า ดูดกินน้ำ และจากความชื้นเหล่านั้นแบบนี้นะคะ เราก็เลยไม่ ไม่ได้ไม่ได้รดน้ำเพิ่มนะคะ แล้วเราก็ เขาเรียกว่าทำเป็นหลังคา ขึ้นมาแบบนี้นะคะ หลังคาไม้ไผ่ขึ้นมาแบบนี้ อ่า เพื่อที่จะ คลุมสแลนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเราใช้สแลนเนี่ยคลุมปิดทับไปเลย อ่า วันนี้เราก็เลยทำหลังคาแต่ไม่ต้องสูงมากแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะวางคลุมสแลนนะคะ เพราะว่าการที่เราวางสแลนเนี่ยอ่าคลุมปิดหน้าทับอ่าทับหน้าก้อนเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดปัญหาที่ว่าเชื้อเนี่ยเขาจะเดินมาติดติดบนอ่าผ้าสแลนของเราแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเชื้อเห็ดที่เขาเดิน ขึ้นมาบนบนผ้าสแลนนะคะ ซึ่งจะทำให้เวลาที่เราดึงดึงสแลนเนี่ยหรือเปิดสแลนขึ้นมาเพื่อเช็คนะคะ เชื้อเห็ดเขาก็จะขาด แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เป็นการรบกวนการเดินเชื้อนะคะ เราก็เลยทำ หลังคาด้วยโครงไม้ไผ่แบบนี้นะคะ มาเพื่อคุมสแลน อันนี้เราก็จะเป็นวิธีการคุมสแลนบนหลังคานะคะ เดี๋ยวเราก็จะคุมให้ดู นี่นะคะ เราก็จะคุมบนบนหลังคาที่เราทำมาแบบนี้นะคะ ซึ่ง มันก็เวลาที่เราเปิดเชื้อ เอ้ย เปิด เปิดสแลนเพื่อที่จะเช็ค เช็ค เช็คเชื้อนะคะ มันก็จะทำให้ ไม่ เอ่อ ไม่ ไม่เป็นการรบกวนเส้นใย แล้วก็ทำให้เส้นใยขาดนั่นเอง นะคะ อันนี้ก็อัปเดต เอ่อ แปลงเพาะเชื้อเห็ดไผ่เป็น ep สาม นะคะ จาก เอ่อ ฟาร์มเห็ด เทศบาล เอ้ย ฟาร์มเห็ดสุขใจนะคะ เทศบาลซอยเจ็ดนะจ๊ะ